สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Rival Rival เกม Rival นั่นแหละ เออ Rival คืออะไรก่อน วันนี้เราจะใช้ เอ่อ เหมือนเดิมนั่นแหละ แบบ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ใช้ Energy Rifle ผมจะใช้ Energy Pistol ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่มันยากกว่าเดิมเยอะเลยนะ โอ้โห ผมว่าผมขอใช้ Energy Energy Rifle แล้วกันนะ ไม่น่ารอด หนึ่งร้อยหกหก ในโทรศัพท์หรือไม่ก็ iPad ด้วยนะ แย่แล้วแย่ของแท้เลย มา Energy Rifle มา อยู่นั่นเอง อยู่นั่น อยู่นั่นใช่ไหม อยู่นั่น ยิงยิงยิงอ่ะปิ้วปิ้วอุ้ยชิดชิดอะไรอ่ะ โอ้โห มันใช้อะไรอ่ะ ครั้งก่อนร้อยสี่ครั้งนี้ร้อยหกหกเยอะจัดอ่ะ ไม่ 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 ผมจะไม่แพ้ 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 เอ๊ะโอ้เกือบ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดละ ตอนนี้คือผมเน็ตปิงมาก ไปเร็วๆ ผมไปทางนี้แล้วกัน โคตรเสียวอะไอ้นี่เล่นเก่งอยู่นะ ไม่ใช่ย่อยๆโอเคผมโผล่มาจากทางนี้ใช่ไหมโอเคมันอยู่นั่นชิดชิดชิดไม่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 เว้ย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 โอเค ทำไมมันลอยขึ้นอย่างนั้น เดี๋ยวนะ ผมเน็ต เน็ตโหดเกิน ปกติผมใช้ finisher เป็น beam นะ beam ที่มันพุ่งขึ้นไปข้างบนเมียว หายตัว ผมซื้อโล่มาด้วย นี่ โล่โคตรดี Riot Shield Riot Shield ชื่อ sniper sniper อือหือ อุ้ย พิกเซลด้วย แสดงว่าเติมแพ็คแพ็คพิกเซลชัวร์ โอ้ เทพเทพเทพ คนเทพ ห้ามประมาท ผมเอาจริงละ ของเงียบสักพัก เพื่อเป็นการเอาจริง โอเค โอ้ ทำไมเน็ตผมโหดอย่างนี้วะเนี่ย หรือว่ามันมันเน็ตโหดเหรอ <laughs> เอาจริงเอาจริงผมอาจจะไม่ได้เน็ตกาก แต่ว่ามันอะเอออาจจะเน็ตกาก ผมผมน่าจะเน็ตโหด ผมใช้เน็ตบ้านอยู่นะเนี่ย ชิดผมเห็นละ เอ๊ะหนูยิงมาดิดาดชิวป้องกันได้นะ อือหือ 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 ยิงรัวๆครับ ยิงรัวๆไม่ได้โม้ นาโบรโอเค โหเน็ตมันกาก <laughs> ผมว่าเน็ตมันกากละ เนี่ยผมไม่ได้กากละ เริ่ม เร็วๆ โอเค เคยิงยิงโห flamethrower นะคืออะไรอ่ะโอ้ย shit flamethrower โอ้ shit แล้วสรุปผมตายหรือผมชนะเนี่ยเฮ้ยครับผมตายหรือผมชนะ ผมชนะว่ะตื่นตื่นแต่ตื่นตื่นตื่นแต่ เงา เนี่ย โอเค ตัดฉากไปกันอีกตอนเลย โอเค วันตอนนี้ ได้ map อะไรเดี๋ยวผมเน็ต ping โอเคได้ map โค้ดรถได้อยู่ เน็ต ping จัด โอ้โหเวลารถทั่วภาพ ทำไมเนี่ยผม ping เนี่ย ผมใช้เน็ต สองจุดสี่ จี อยู่แน่ๆชัวร์ อ่ะชัวร์แล้ว น่า โทรศัพท์เล่นง่ายจัดอะนะระเบิด โหเน็ตผมกากมากอะ ไม่ใช่ละ ตึ๊ดตึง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  ช่วงนี้ทำแต่ Forsaken จริงๆอะ ตุ้มตุ้มตุ้มเออแตกโคตรง่าย อันนี้ sniper ไม่ค่อยเก่งมากก็ยังได้อยู่มั้ง อันนี้จีไรเฟิลมันโกงอะ เงา น่าหายไปไหนอยู่นี่ อือหือระเบิดเลย ยิงผม ยิงผมอย่างนี้เลย โคตรเออโคตรโหดวิ่งเข้ามาแล้วยิงเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย You can hit me เอาจริงอาจจะ hit ได้ โอ้ my god โคตรเสียว ถ้าผมโดน sniper กลางตัวอีกทีนึงคือผมตายอะ แสบคอจัด โอเคตอนนี้ผมเน็ตดีแล้วน่าจะ โอ้โหเห็น warp เลยนั่นน่ะ น่า โอ้ shit task complete bonus task ชัวร์เลย ผมเก็บตังค์ซื้อ Exogun อยู่ถ้าได้ Exogun เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู ว่า Exogun เป็นยังไงโคตรของดี Exogun อะ โกงมาก ชิไง Nah, you can hit me bro. ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ไหนเนี่ย นั่นไง Oh my god, holy moly. อืมอืมอืมแตก ชนะอีกรอบละ ตึงตึงแดงตึงโอ้โหโล่อย่างใหญ่ตึงแดง เงี้ยว ผมชนะ อีกแล้ว เลโก้ เป้าหมายคลิปนี้คือห้ามห้ามแพ้นะ โอเคตัดฉากไปอีกตอนเลย โอเค ตอนนี้ ผมเลือก เออ Crossroad เหมือนเดิมวันนี้จะเล่นแต่ Crossroad ให้ได้เลย มาเริ่ม ครั้งนี้เลเวลสิบเจ็ด น่ากลัวไหมมา สำหรับผมไม่ค่อยกลัว ทำไมระเบิดกันอย่างงี้ไม่ดีเลยนะ อุ้ย Assault Rifle เหรอ Assault Rifle โกงเงี้ยครับแล้วดูมันซ้ำศพผมดิ ได้นะ ถ้าจะเอาเงี้ย ตึ๊ดตึ๊ดดิง อืมเล็งเล็งเล็ง จิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว หน้าหน้าหน้าไม่เอาหน้า ตายซะเองอะ แตก จิ้ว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  ผมซ้ำศพไม่ได้ผมผมไม่มีศพให้ซ้ำ ได้เวลาขึ้นข้างบนละ หนาอย่าอย่าย่ออย่าย่อ จิ้วจิ้ว ฮะอือตีนั้นมันระเบิดกลางอากาศ อืมกากเลย ตึ๊ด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  เฮ้ย ชินี่ไงนี่ไงเจอแล้ว I found you found ยา ผมเจอคุณแล้วคุณตายระเบิด ไอ้นี่ซ้ำศพตอนแรก ตอนนี้มันน่าเศร้าเหลือเกิน <laughs> ยิงยิงยิง ยิงครับผมเล็งโหดผมเล็งโหด จิ้มเคแตก ขนาดอยู่ไกลขนาดนั้นแล้วน่ะ แบบเขารถโคตรใหญ่แต่มันก็มีบิ๊กอีกนะ ทำไมทำไมคลิปนี้มีแต่ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง หรืออาจจะเป็นสี่สอง จะเป็นห้าสองไม่รู้สิแต่ว่าทำไมเจอแต่ห้าหนึ่งเนี่ย เออ แปลกๆนะ เจอละ อืม ฟาวยา อยู่ไหนเอ่ยยังไง ยิงระเบิดไม่โดนอ่ะ อีอีเออเกือบแตกฮิวแบบ ฮิวทำไมไม่รู้ จบละ ตึงตึงเด้ตื่ดืดตึงเด้เมียวปูม อีกตาก่อนปิดคลิปครับ ครั้งนี้ผมไม่ตัดครั้งนี้ผมไปเลย น่าผมอยากสู้กับไอ้นั่นอ่ะ มานี่ หืม เห็นผมปุ๊บวิ่งหนีเลย ไม่รู้ อุ้ยแปดแปดเหรอ น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวไม่เอาอารีนาโอเคดี คอโดทั้งทั้งเกม เฮ้ยไอซอไลโฟได้ไง เราผมต้องเป็นปืนนี้เท่านั้น ผมมี skin เพราะว่าผมซื้อแพ็คมันนะ ผมไม่ซื้อ Exogun โดยใช้ Robux หรอกเอาจริง ผมซื้อโดยใช้ key ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่บ้าบอคอแตกคอหอยพอก แต่ว่ามันเออ What the hell flashbang ผมเกลียด flashbang ที่สุดละ เอ้ยหนีอ่ะหนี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 ทำไม หนีใช้ซินซินไปไหนก่อน อืม อยู่ไหนเอ่ย ยังไม่เริ่มเลย เริ่มละ เจอละ ตุ้ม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 แตก เริ่มละ อยู่ไหนเอ่ย เอ่อยังไม่เจอเลย อยู่ไหนเนี่ย เจอละ ชิ Molotov ดีแล้วที่เป็น Molotov ผมไม่ชอบ flashbang โอเคไฟไม่ได้ flashbang เหรอ เมื่อกี้มันถืออะไร ไม่ใช่แล้ว มันมันเอา Molotov มาจำได้อยู่ โอ้โห จะตายแล้วน่ะ Burst Rifle น่ะ อย่างโหด ชื่อโคตรแปลก เมีย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ผมไม่อยากโดนไหลหลังเลย ชีด เจอละ แตก ทำไมนี่กากจัง มันเล่นในคอมนี่หว่า ซาดาฟูอาฟาฟูคืออะไรวะ มันบ่นอะไรวะ อย่าบอกว่าเป็นคำย่อ คำย่อก็ยาวเกิน ฮะ ว่าละ ว่าแล้วต้องเป็น flashbang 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 โดนเจ้าของมันด้วยปะเนี่ย ถ้าโดนเจ้าของด้วยก็ไม่น่ากลัวนะ แต่ว่าเพื่อนทีมเดียวกันยิง flashbang เพื่อนอีกเพื่อนในทีมอีกคนนึงก็โดนเหมือนกัน อ่ะเรียบร้อยจบ โอเค ผมต้องปิดคลิปแล้ว ถึงแม้จะไม่มีธุระก็เถอะ บ๊ายบายท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป เออ ไปกดไลค์คลิปที่แล้วด้วย บาย